สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โกเมนเล่าไปเรื่อย ที่นี่เราจะเล่าเรื่องราวสารพัดตั้งแต่เรื่องผี เรื่องลี้ลับ ไปจนถึงตำนาน ประวัติศาสตร์ และเกร็ดความรู้ที่ฟังสบายๆ เล่าโดยผม ครูโกเมน ถ้าพร้อมแล้วไปฟังเรื่องราวในวันนี้กันครับ
สวัสดีครับ วันนี้โกเมนเล่าไปเรื่อย จะพาไปฟังเรื่องเล่าจาก 聊斋志异 ของท่านผูซงหลิง อีกตอนหนึ่ง เรื่องนี้มีชื่อว่า พระบาป เป็นเรื่องที่สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อเรื่องนรก สวรรค์ กรรม ผลของกรรม ได้อย่างน่าสะพรึง เรื่องราวเริ่มขึ้นที่ชายผู้หนึ่ง แซ่จาง วันหนึ่งเขาเสียชีวิตกระทันหัน ราวกับวิญญาณถูกดึงออกจากร่าง แล้วถูกเจ้าหน้าที่ยมโลกนำตัวไปยังยมโลก ในท้องพระโรงของเหยียนหวางพญายม สมุดบันทึกความเป็นความตาย ถูกเปิดตรวจสอบ แต่ปรากฏว่า ชื่อของชายแซ่จาง ไม่ได้ถึงฆาตตาย ที่ถูกจับมานี้เป็นเพราะความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ยมโลก พญายมโกรธมาก จึงสั่งให้เจ้าหน้าที่ยมโลก รีบพาเขาส่งกลับไปยังโลกมนุษย์ แต่ก่อนที่จะกลับ ชายแซ่จางเกิดความอยากรู้อยากเห็น เขากระซิบอ้อนวอนเจ้าหน้าที่ยมโลกว่า ไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้ว ช่วยพาข้าไปชมดูนรกสักครั้งได้หรือไม่ เจ้าหน้าที่ยมโลกจึงยอมพาเขาเดินผ่านประตูเหล็ก ลัดเลาะไปตามขุมนรกทั้ง 9 ชั้น ทั้งภูเขามีด ดาบปลายแหลมโผล่ขึ้นเป็นป่าทั้งลูก ทั้งต้นไม้ดาบ ใบคมกริบ ที่ผู้คนถูกบังคับให้ปีนขึ้นไปจนเลือดสาด เสียงกรีดร้องโหยหวน ดังสะท้อนอยู่รอบทิศ บรรยากาศสยดสยองสุดจะพรรณนา ในที่สุดเขาเดินมาถึงสถานที่หนึ่ง และสิ่งที่เห็นทำให้หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น ตรงหน้ามีพระภิกษุรูปหนึ่ง ถูกเชือกทมิฬร้อยทะลุทั้งสองขา แล้วถูกแขวนกลับหัวห้อยอยู่กลางอากาศ พระรูปนั้นกรีดร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดเหมือนจะตายซ้ำๆ เมื่อชายแซ่จางเพ่งมองใกล้ๆ ก็ต้องตะลึง เพราะพระรูปนั้นคือพี่ชายแท้ๆของตนเอง ด้วยความตกใจเขาจึงถามเจ้าหน้าที่ยมโลกว่า ทำไมพี่ชายของข้าต้องถูกทรมานหนักเช่นนี้ เจ้าหน้าที่ยมโลกตอบเสียงเรียบว่า เขาแม้ครองเพศบรรพชิต แต่กลับละโมบเกินขอบเขต เขาออกหน้ารับบริจาคเงินทองมากมาย แต่แทนที่จะนำไปสร้างบุญสร้างกุศล กลับเอาไปใช้เลี้ยงตนเอง กิน ดื่ม เที่ยวหญิง เล่นพนัน สุรุ่ยสุร่ายไม่เหลือ ความผิดนี้หนักหนาสาหัส จึงถูกลงโทษเช่นนี้ หากจะปลดเปลื้องได้ มีเพียงทางเดียวคือ ให้เขากลับใจสำนึกผิด และตั้งใจถือศีลภาวนาอย่างแท้จริง เมื่อชายแซ่จางฟื้นคืนสติ กลับมาสู่โลกมนุษย์ ในใจยังเต็มไปด้วยความสงสัยและหวาดกลัวว่า พี่ชายของตนคงตายไปแล้วกระมัง ถึงได้เห็นวิญญาณถูกลงโทษอยู่ในนรกเช่นนั้น เขาจึงรีบเดินทางไปยังวัดซิงฝู่ที่พี่ชายพำนักอยู่ ทันทีที่ก้าวเข้าสู่ประตูวัด ก็ได้ยินเสียงร้องครวญครางเจ็บปวดดังลอดออกมา เขารีบวิ่งเข้าไปในกุฏิก็พบภาพหน้าขนลุก พี่ชายของเขานอนอยู่ แต่ขาทั้งสองกลับเต็มไปด้วยแผลเปื่อยเน่า มีหนองไหลทะลักไม่หยุด เพื่อระงับความเจ็บปวด เขาจึงเอาขาทั้งสองแขวนกลับหัวไว้กับผนัง ซึ่งภาพนั้นเหมือนกับที่ชายแซ่จางเห็นในนรกทุกประการ เขาถามด้วยความตกใจ ว่าท่านพี่ทำไมต้องแขวนขาไว้เช่นนี้ พี่ชายหอบหายใจตอบว่า ถ้าไม่ทำความเจ็บมันเหมือนถูกสว่านเจาะเข้าไปในกระดูก เลือดเนื้อถูกคว้านออกมา มีเพียงการห้อยขาเช่นนี้เท่านั้นที่จะพอทุเลาลงได้ ชายแซ่จางจึงเล่าเรื่องราวที่ตนไปเห็นในนรกให้ฟังทุกถ้อยคำ พี่ชายฟังแล้วหน้าถอดสี ตัวสั่นสะท้าน หวาดกลัวจนสิ้นสติ ตั้งแต่นั้นมา พระภิกษุรูปนั้น รีบสาบานเลิกกินเนื้อ เลิกดื่มสุรา ไม่ข้องเกี่ยวกับหญิงหรือการพนันอีกเลย หันกลับมาสวดมนต์ภาวนาอย่างเคร่งครัด เพียงครึ่งเดือนเท่านั้น แผลที่ขาก็ค่อยๆแห้ง และหายเป็นปกติราวกับปาฏิหาริย์ จากนั้นท่านก็ตั้งใจครองสมณะอย่างแท้จริง ไม่กล้าล่วงเกินอีกต่อไป ท่านผูซงหลิงจึงเขียนปิดท้ายไว้ว่า นรกนั้นลึกลับเกินอย่างคาด แต่อย่าคิดว่าเป็นเพียงเรื่องเล่าหลอกเด็ก เพราะแท้จริงแล้ว ความทุกข์ ความเจ็บไข้ได้ป่วยในโลกมนุษย์นี้ ล้วนเป็นผลสะท้อนมาจากการลงทัณฑ์ในยมโลก ผู้ใดคิดว่าตนทำชั่วแล้วพ้นโทษได้ ก็ย่อมเป็นความหลงผิด เพราะผลกรรมไม่เคยปล่อยให้ใครรอดพ้นเลย นี่แหละครับ เรื่องเล่าจาก 聊斋志异 ตอนที่ 26 พระบาป เป็นทั้งคำเตือนใจ และยังสะท้อนภาพของวงการสงฆ์ในยุคนั้น ที่มีการแสวงหาผลประโยชน์อย่างน่ารังเกียจ เรื่องนี้คุณผู้ฟังคิดว่าอย่างไร โรคภัยในโลกมนุษย์ เป็นผลของกรรมในอดีตจริงหรือไม่ ฝากไว้ให้คิดครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับฟังโกเมนเล่าไปเรื่อย ถ้าชอบเรื่องราวในวันนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ไว้ให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยนะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า กับเรื่องเล่าที่ทั้งสนุก ชวนคิด และอาจทำให้คุณขนลุกก็ได้ วันนี้ สวัสดีครับ